ทักทายพี่น้องในไลฟ์นี้อีกไลฟ์หนึ่งกับบรรยากาศในการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับ มาพ้อพี่พ้อน้องกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆของมื้อนี้วันที่ 18 มีนาคม 2568 ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องที่เข้ามาชมในไลฟ์นี้ พี่น้องมิตรฮักแฟนเพลงที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวา พี่น้องที่รับชมรับฟังย้อนหลังสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้นะครับ เชิญชวนพี่น้อง มื้อนี้สิไปส่งทางนะครับ ส่งอรชรกลับบ้านนะครับ แดนเซอร์นะครับ สำหรับแดนเซอร์อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือน้องอรชรครับ มาพี่น้องครับ ถือว่าเป็นการนะครับ ติดตามอาการ แล้วก็เมื่อวานนี้ครั้งหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็เลยเตรียมที่จะส่งน้องกลับ พี่น้องครับ ทักทายสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ก่อนอื่นขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ รัดเข็มขัดไว้ก่อน ทักทายสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านนะครับ ที่ถือว่าเป็นกำลังใจเด้อนะครับ น้องป่วยครับ น้องป่วย อันนี้ใช้คำว่า อันนี้คือน้องป่วยเป็น ก็คงจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ คิดว่า หรืออาการที่เขาเป็นสะสมเนาะ เฮาก็บ่ทันได้ฮู้ดี ไปหาหมอ หมอก็แค่ว่าร่างกายก็บ่ได้เป็นหยังนะครับ ตอนที่ไปโรงพยาบาล แต่เฮาก็บ่ได้เช็คให้ถี่ถ้วนนะครับ ก็เลยว่าคุยกันว่า จะให้น้องได้กลับบ้านไปหาผู้ปกครองดูแลเขาเนาะ นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้พ่อกับแม่ก็คงจะดีขึ้นกว่าอยู่กับทางทีมงานเฮานะครับ ทุกท่าน ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็นะครับ ถือว่าเราไปส่งน้องด้วยกัน พี่น้องครับ จะใส่รถ ไปหามาแล้วครับ ไปหามาแล้ว ก็ถือว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทักทายสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นี่บ้านแพง ตอนนี้ก็มีไฟแดงแล้วพี่น้องครับ มาแล้ว สวัสดีครับ นี่บ้านแพงมีไฟแดงแล้วนะครับนี่ ต้องเข้าไปหน้างานเปิดปิดฤดูกาลหมอลำ สี่แยก นี่ครับ น้องจะพักอยู่ตรงนี้ครับ บ้าน เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่จอดรถก่อน ครับ เอารถยังไปส่งครับ นี่ครับ อ้วนทัวร์เลยครับ <laughs> รถตู้ครับ ใช่ละ มาแล้ว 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 สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะ พร้อมยังล่ะ ผู้โดยสาร นี่ วันนี้โชเฟอร์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้วนทัวร์ครับ นี่ล่ะ ผู้อารักขา ใส่ผู้อารักขา
โอ้ ผู้อารักขา
โอ้ แอดรถ นี่ครับ มี <laughs> โอ้ โอ้ พี่น้อง อ้าว สวัสดีทุกท่าน ลูกๆ ทุกคน อรชร อาบน้ำแล้วบ่ เออ อาบน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่มี่แต่งตัวก่อน นี่บ้านพักอยู่ตรงนี้แหละครับ หม่องพักอีกหม่องหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อรชรนี่ก็จะเป็นแดนเซอร์ แดนเซอร์หญิงนะครับ เต้นหญิงนะครับนี่ เต้นได้ทั้งชายทั้งหญิง
ใช่ ใช่
นี่เขาจะประมาณนี้ครับ
ตัวสแปร์เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยวจะ
ไปบ่ได้เด้อค่ะย้าน ล้มลงอีก น้อง เตียงมาแต่ทาง
เลี้ยงแม่นบ่
แม่นค่ะเตียงมาแต่ทางอั่น
โอ้
บ่มีแรงทาง
ยังฟังเดียวบ่
ก็สรุปแล้วว่า จ้าก็ต้องดูแลให้ดีแล้วครับนี่ก็ผู้อารักขา
โอ้ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ไม่ต้อง
สุ
ส่งหอที่
ถึงที่เล่นบ่
ครับเดี๋ยว
งวด งวดก่อนๆก็พาน้องไปหาหมอเรื่อยอยู่แม่นบ่
กับ
พี่ออกไม่ต้องเป็นห่วง
เนี่ย
โอ้
โอ้มี
<laughs> เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเพิ่น ใส่อย่างนี้
จะไปส่งน้องอยู่แต่ว่าไปกับยานเจ้าของนะ
เอา
อาการ
ได้ดอกพี่ออกกับก็คงจะดูแลได้อยู่ดอก
ได้ครับ
นี่ ใส่ส่งให้ ครับพี่น้องก็ถือว่า
จุดแม่เลย
ถ้ากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว ก็คงจะหายไว น่าจะดีขึ้นเนาะเอา ช่วยกันก่อนเอามาแม่พวกราคาเฮา มา
ไว้ตรงนี้ครับพี่น้อง
ถือว่า อ่อนแรงอยู่เนาะตอนนี้กินข้าวไปล่ะ
กินแล้วหนูต้มข้าวต้มให้กิน
กินข้าวแล้ว ต้องจับต้องพยุงก่อน
เป็นอาหารอ่อน
แต่ว่าต้องอั่น ถามนางดูๆเด้เพราะว่านางบ่ค่อยมักบอก
หูสติอยู่เนาะเนาะ อันนี้ พ่อบ่
ว่านางอั่น หิวข้าวบ่อิหยัง
เนาะ จำเสียงได้เนาะหูจักอยู่เนาะอันนี้ผู้ใดนี่
ผู้ใดเอาชื่อ
เออเสียว
โอ้ ได้อยู่
<laughs> เสียว
จำแฟนได้
เออจำแฟนได้อยู่ เขาก็โอเค
ไอ้ห่วงเราจำเดี๋ยวได้อยู่
เออ
บ้านไทยโย
เออเขาหูจักอยู่ซั่น
เออ
บัดนี้จำทางเข้าบ้านได้บ่ อยู่บ้านค่ายนี่บ้านหยัง บ้านน่ะ
บ้าน
มันขึ้นเทศบาลบ่เป็นในหมู่บ้านบ่
ขึ้นตำบลอะไร
บ้านค่าย
ผู้มีเมียนญาติเพิ่นนั่นส่ง
อ๋อ อยู่ในบ้านค่ายเลยใช่ไหม
อันนั้นให้
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวจัดของเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโทรหา
เราจะไปง่ายอยู่ดอก บ้านค่ายก็ออกซ้ายไปเขียนบ่อวินก็ได้ก่อนถึงอยู่บ่อวินน่ะ ครับผม ก็คงจะ
ยังไงที่มีกระเป๋า
นี่ครับ
ฮะ
พี่น้อง ทักทายสบายดี
ไม่เป็นกระเป๋าสะพาย
เอาขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณหลายๆท่านครับเมื่อวานนี้แม่แอนเดี๋ยวก็แม่แอน
มีเสือบ่พี่
USA ก็
มีเสือไหม
ส่งกำลังใจให้น้อง 2,000 คะแนน
เสือปูไหมเสือนอน
มีอยู่
แล้วก็ครูเทียนเมื่อกี้ครูเทียน
แกนอน
ก็ดูแลน้อง 1,000 คะแนนขอบคุณครูเทียนด้วย
โอ้โห แกโทรหาหนูอยู่เมื่อกี้
อะไรแม่แกเหรอ
แม่เทียนแม่เทียน
เออครูเทียนเฮานี่ล่ะ
แกถามข่าวอรชรทุกวันเลยนะพ่อแกเป็นห่วงเอาดี
เอาก็ดูไปก่อนครับเป็นยังไงเราก็ดูไปก่อนเดี๋ยว สิคอยเบิ่งคอยแยงเพราะว่า
เอกสารบัตรประชาชนแก
อยู่นี่ก็ย้านดูแลบ่ได้ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเด้อแต่ว่าคันไปอยู่กับพ่อกับแม่ เดี๋ยวจะพ่อกับแม่โทรมาอีกไหม
โทรตอนเช้านี่เพิ่งวางสายเมื่อกี้
บอกแกว่าไง
ก็
เดี๋ยวบอกว่าจะเดินทางแล้วบอกเดี๋ยวยกสายโทรให้พ่อคุยด้วย
ใช่บอก
เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
เปิ้ลเอาเสื้อ ให้เสียเอาไปปู
เสีย
เอาอันที่นอนไหมพอมันสิแข็งที่นอนของแก
เดี๋ยวพี่เมียสีเขียว
สีเขียวเหรอ เขียวสีเขียวเหรอ
นี่บ่
เออไม่เป็นไร เออสีเขียวน่ะเออพอดีเลย
นี่มัน ไฟบริการ นี่ครับ วันนี้ก็สิใช้บริการอ้วนทั่วครับ
เออ
ก็เดินทาง ครับแอนรถคู่ใจลูกชายเพิ่น นี่ปูนี่เลย
กูนี่แม่เสียแค่
เจปูใส่เจปูนั่น <laughs> ยกไก่ นี่ละ
ยก
เอานี่เลยเอาแบบสบายสบาย
เอ อพิงๆไปเลย
มีผ้าห่มมานำก็ดีคันหากมันหนาว
แกมีอยู่หรอก ผ้าห่มมาโอ้ขึ้นหน่อยคือเสียแค่ก็เลย โอ้
ก็พอดีกับตัวคนติ
เสียแกเออบ่ยังหรอก
พอดีก็ปิดนี่
เออเอาม้วน
บ่แม่นเสียประจำตำแหน่งเขาบ่
เออ
เสียประจำตำแหน่ง
ของแกนละ
เอาพี่น้องครับกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคน
ของหัวมันผมยังสูงตั้งนี้มันปล่อย ปล่อยหัวมัน ปีนทาง
อยู่ทางเดียวกล้อง
ว่าผิดไปเลยว่าต้องพลิกเห็นไหมพับไปเลยเห็นไหม ผมสิไปเล่นกับแต่ที่ผมเออ เออ เอาต้องใส่มันต่ำไหลทางมันติต่ำ
ออก
ผมแก้ผม
ปู ตรงหนาวหนาวอยู่แล้ว
หนาวหนาวแอร์อยู่แล้ว ลงไปผมหนาวอยู่
นี่เห็นบ่นี่ เพราะว่าราคาไปนำพี่น้องครับ จ้า
ครับพี่น้องครับ
ดูแลน้องให้ดีเด้อ
ครับผม
ถ้าเบิ่งหยังก็ทักกันเรื่อยๆ
ครับ
ฮอดยามหิวข้าวหิวน้ำก็ส่งเสบียงเขา
เฮ้อครับผม
นี่ครับ มื้อนี้กับ ป๋าอ้วน เอารถตู้ไปส่งเลยเพราะว่ารถเฮาว่างพอดีพี่น้องครับ ก็ดีกว่าไปจ้างรถผู้อื่น จ้างรถผู้ <laughs> อื่นก็จะค่าใช้จ่ายสูงอีกคือเก่า พี่น้องครับ เอาบ่เป็นหยังเก็บเป็นอีกรุ่นครับพี่น้องพอดูแลได้เฮาก็ดูแลไป ตามหน้างานตามสัดส่วนล่ะเฮาก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาเนาะ ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณแม่แอนขอบคุณทีมงานพี่น้องหลายๆคนที่ ส่งมาเป็นกำลังใจน้องเพราะว่าเงินทุกบาทเฮาก็สิมอบให้น้องนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่าน้ำมูกน้ำมันเดี๋ยวทางวงดูแล นะครับ ทางวงจะดูแลเรื่องค่ารถค่าราค่าน้ำมูกน้ำมันผู้ไปผู้มานะครับ ในส่วนของ ที่พี่น้องสนับสนุนมากอะให้น้องก็สิมอบให้น้องแล้วครับ ทุกบาททุกสตางค์นั่นแหละ นะครับฉะนั้นแล้วก็มื้อวานนี้ก็แม่แอน 2,000 มื้อเช้าครูเทียน 1,000 ก็เป็น 3,000 ในส่วนอื่นก็ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวของหมู่แม่แดงผู้ใดแน่ นะครับที่ซอยน้อง นะครับก็อยากให้ซอยให้เขาได้หายแล้วครับบางเทื่อเงินก็ บ่ได้ว่าสิเป็นใส่คำว่าเฮาก็บ่ได้ล้นหลามแต่ว่าก็แค่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆ นะครับผู้เขาเจ็บ เป็นการ ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับทุกคน พี่น้องสุขุสุคนเด้อ แก้กับเรื่องการเห็นงานอรชรกับว่าใช้เข้ามาเขาก็ทำงานถือว่าเป็นบุคลากรคนที่ทำงานถือว่าใช้ได้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็กดคะแนนให้เลยว่า น้องเขาโอเคมากในการทำงานใช่ละ
คุยกับ หน้า
ใช่ละแม่บอกเปิดลำโพงก็ได้
พี่สาว
พี่สาวบอก
พี่สาวคนโตครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พอดีผม ผู้ใหญ่บ้านนะครับหัวหน้าวง
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะเอารถตู้ไปส่งน้องนะครับที่บ้าน
อ๋อ
บ้านอยู่ที่ไหนครับเอาพ่ออ้วนมาฟังเอิญพ่ออ้วนนะ
อ่าอยู่บ้านค่ายค่ะ
อยู่ในบ้านค่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ชากระบกบ้านค่ายค่ะ
ท่ากระบก อะไรนะครับคุณ
ใช่ค่ะ ชากระบกบ้านค่าย
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เบอร์ติดต่อพี่เอาติดต่อมาเนี่ยเอามาเดี๋ยวพอผมจะให้เผื่อรถ โชเฟอร์รถกับคนรถเนี่ย
ตัวทำผม
นะครับติดต่อไปเวลา
เบอร์
จะไปถึงก็คงจะเป็นช่วงดึกๆนะ
โทรเบอร์นะครับ
โทรเบอร์ใช่ไหมครับอันนี้พี่สาวตัวเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเบอร์นี้โทรได้เลยค่ะ
เบอร์นี้โทรได้เลย อยู่ท่ากระบก
ใช่ท่ากระบกบ้านค่าย
บ้านค่ายมันเป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับหรือเป็นชุมชน
มันเป็น จะเรียกว่าหมู่บ้านก็ไม่ได้
คล้ายๆชุมชนเนาะ เราจะเรียกว่า
ใช่ค่ะเป็นชุมชนท่ากระบก
ชุมชนท่ากระบก
โทรศัพท์เราช่วงนี้นะ
หรือว่าถ้ายิงแมปมายิง แผนที่มาให้ยิงไป CJ ท่ากระบก
CJ ท่ากระบกCJ ท่ากระบก
CJ ท่ากระบก
พอถึง CJ แล้วโทรหาเลยเนาะ
ที่ปากทาง
จะอยู่ติด CJ เลยใช่ไหมครับบ้าน
ไม่ติดค่ะแต่ว่า CJ จะอยู่ทางปากทางบ้านถ้ายิงไปที่ CJ แล้วมาถึงอ่ะก็เดี๋ยวให้โทรมาแจ้งก็ได้
อ๋อก็จะ
ใช่
เอาเบอร์โทรนะครับจะเอาเบอร์โทรให้คนรถไปด้วยนะครับแล้วก็จะโทรหาแต่จะถึงก็คงจะประมาณช่วงดึกอยู่นะครับก็จะรบกวน
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวถ้าวางไปแล้วให้คนรถโทรมาเลยก็ได้
ได้ครับได้ครับ นี่แหละครับคนรถนะครับ นี่คนรถ เอาโอเคครับครับโอเคครับนี่ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
โอ้
โอเคเอาเบอร์โทร
บอกพี่
พี่สาวแก เออพี่สาวบอก
อ๋อพี่
พี่สาวจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่พี่สาวคนโต้
โอ ก็โอเค
โอเคครับพี่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งไปทางเฟซให้นะครับ
ถ้าจะบก
กำลังใจเด้อพี่น้องกำลังใจเอา
ที่เกถ้าจะบก
เดี๋ยวเอาน้องขึ้นมา
นี่
โอ้ของแซ่บของมักตัวนี้
ของชอบ
ของชอบน้ำส้ม จิบน้ำส้มจะได้ หายไวๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณพี่น้อง
เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนกับโทรศัพท์แล้วนี่
เอาไว้เนี่ยเอาไว้
เออเอามาดิ
เอาไว้
เออดูแลดูแล
เอาไว้
เนี่ย คอยบริการ
ลืมซื้อหลอด อันหลอด
เอาดูผ้าห่ม
เอานี่ของผมนี่เอาของหนูไปเลย
กำลังใจครับ เอาบางคนพี่น้องบ่ฮู้ว่าอรชรคือใครครับอรชรคือแดนเซอร์นะครับแดนเซอร์น้องก็ มาทำงานตั้งแต่ซีซั่น
ซีซั่น3
3กับปีที่แล้ว
ใช่
ปีนี้เป็นซีซั่น3กับ4แล้ว แต่คือน้อง ก็อยู่กับพี่มิมี่นี่แหละ นะครับอยู่ตลอดแต่คือ ช่วง ซีหางานที่ผ่านมาบ่ได้ไปเพราะว่าด้วย นะครับโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ ก็เลยได้หยุดพักแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ช่วงพักงานย่าน
เดี๋ยว
พี่มี่พี่เปิ้ลอาจจะมีกิจกรรมหลายอย่างกลัวดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องให้น้องกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ เอาพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ ทำความเข้าใจเด้อเฮาก็ ทำวันเวลาสิ่งเดียว หายไวๆนะครับขอบคุณทุกท่าน เดี๋ยวอัน ก็คือสิ อันน้ำมันเติมเต็มถังมาเลยเด้อ ถ้าว่าเดี๋ยวผมจะโอนตังไปให้ ผมเต็มถังไปเลยดูแลเดี๋ยวค่าใช้จ่ายนี่แหละ จัดการ
มันเป็นเปียกเลย แล้วลงท้องเลยเหรอ
ใส่ไม่ได้เลย
ผมว่าใส่กัน
มาดอก
เออพอใส่
ไม่ต้องใส่หรอก
เนี่ยข้างนี้ไปได้แต่ฝั่งนี้มันยกไม่ได้
ขึ้นมาเลย เออมาเอาพี่เลี้ยงบริการ พี่เลี้ยง
กลับบ้านเด้อบัด
ไป ดูหน้าเสือไปดูหน้าเสือ ครับ รักษาให้บ่โดนดอกคันไปรักษาได้ถูกทางก็ ไม่เกิน เดือนสองเดือนก็มาได้
แม่มีผู้รักษามันมีผู้
ครับมีบำบัดดีๆ
บำบัดยา
เอาข้างหลัง
เออ
ก้าวขานี่ก้าว
ขานี่ขึ้นขาได้ก้าวได้ขึ้น
ก่อน
เออ
ขานั่นเออก้าวได้ขาหนึ่งแสดงว่าร้อยข้างเดียววะนี่
เออโอ้ก้าวขึ้นได้อยู่ต้น โอ้แสดงว่าตายเพียง
ใช่ข้างเดียวพ่อ
เขาเรียกว่าตายเพียงวันเฮา
ฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้ก็คือแข็งแรงปกติไหมพ่อ
โอ้
ข้างนี้น้องอ่อนแรงแต่ถามว่าขยับได้ไหมอ่ะยกสิลูกยกเท่าที่ได้ ไม่
บ่ได้เลยล่ะ
นาน
นั่นเลยโอ้แสดงสิได้อยู่
นาน
ดูแลตัวเองให้ดี
หันหัวทางคุณเด้อ
เอากลับบ้านกลับซองเด้ออรชรเด้อ ไปบ้านไข่ไปรักษาตัวก่อน ท่ากระบกบ้านค่าย
เอาน้องลงก่อนยังไม่ยกไป
จังหวัด ระยอง นะครับ
ผม
เดี๋ยวพวกเรามันจะสิหนาว
เอาก็เปิดแอร์เบาๆ
ก็เป็นความหนาว
เปิดช่องลมครับต้องถามเขาเรื่อยๆว่าเขาหนาวบ่ มีหมอนมาห้องขังทั้งนี้นะห้องเขียนนั่น โอ้ซัมวีพี่ตัวนี้ ปาดมีที่นอนวีพี่อย่างดีไหม
บ่ยากดอกเสือก็นั่งอยู่บ่อนานี่ละ
สำบายกว่า
จะสอบถามอาการ
คันหิวน้ำหิวข้าวหิวปลาก็บอกพี่ออกเด้อ
เสือ
แรงแล้วก็
เดี๋ยวถามทุก เส้นทาง
<laughs>
ตามทุกเส้นทาง
ครับถามทุก
ขึ้นไปนี่ละขึ้นไปเข้าพักขึ้นไปนี่ละปกติละขึ้นไปเส้นนี้ละชลบุรีเฮานี่
นั่นคือความอากาศ
ก่อนนี้ฮอด บ่วินมันสิเขียนว่าบ้านไข่นะ ขึ้นไปนี่ก็ได้ออกไส้ไปมั้ง
เดี๋ยวเอารบกวนยิ่งถ้าลงเซเว่นซื้อหลอด
เออสลอดเออ
โอ้ได้ ส่งเบอร์มาเครื่องผม
ขอบคุณพี่น้องเด้อกำลังใจครับ
ยิ่ง
กำลังใจที่มอบให้
บ่ค่อยสนิทกันก็อันนั้น
น้องอรชรครับเดี๋ยวก็สิ
น้องบ่ค่อยน้องจะบ่บอกเลย
ผมก็สิจัดการให้น้องเลยจักบาทจักสตางค์พี่น้องที่สนับสนุนมา
บางครั้งน้องไม่กล้าบอก
นะครับ
ก็ต้อง
ได้
ถามเรื่อยเอา
ถาม ก็ต้องจี้
เดี๋ยวผมจะทำเรื่อย
ไม่งั้นถามเรื่อยเอา
กำลังใจเด้ออรชร พี่น้องให้กำลังใจหลาย
ลอยข้างเดียว
ว่าเป็นหยังดอก
โอ้ยหาย
นี่มี่ก็พี่มี่กับพี่เปิ้ลเนี่ยดูแลเขาตรงนี้
ว่ามันลอยสองขาเนาะเออข้างเดียว
มีโอกาสขึ้นได้อยู่ดอก สบาย กินนมแอนลีน
เออนมบำรุงร่างกาย
รักษานะ อันนี้เอาผู้
เดี๋ยวก็
ดูแล ครับ <laughs> กะใส่องตองอยู่เนาะคนเป็นหยังเนาะ
ยังอยู่
คนบ่ได้ซีดบ่ได้หยัง แล้วเขาก็ มันก็ไปเต้นแล้วหายแบบ
พักโดนแห้งอ้วนนิดนี่
อ้วนแล้ว
อีหลี
ใส่ชุดผู้หญิงบ่ได้เด้บัดนี้
อัน
<laughs> มาบัดนี้
พอมันบ่ได้ป่วยร่างกายเนาะ
นอน
มีส่งไป
ป่วยขาป่วย
เป็นเงินไว้เลยหรือว่าส่ง
แม่นเพราะว่า
ส่งไปใน Messenger เลย
นั่งกับบ่ได้เป็นไข้บ่
เออ
นั่งกินข้าวแซ่บได้ปกติ
นี่มาสายกระบินตรงมาบ้านค่ายเลยครับผมขอบคุณครับท่านเอเดครับ นี่ล่ะ ไปง่ายอยู่ดอกทางไปง่ายอยู่เคยไปเขาก็ไปล่ำมาหันเขาก็เรียนกระบินดู เลยไปหันก็ ขึ้นไปอัน เขาอินซ้อนขึ้นไปหันก็ข้ามขึ้นไปก็สิเข้าเขตระยองแล้ว เขตบ่วิน
ตอนนี้ก็ส่งเบอร์พี่สาวเขาไว้
เช้าแล้วมาใหม่เด้ออันนี้ตัวจี๊ดเลยเด้อครับนี่ ตัวจี๊ดตัวเฟิร์ส แดนเซอร์ <laughs> ได้ทั้งชายทั้งหญิงแต่ตอนนี้รักษาตัวหนวดเข้าแน่สิหลายแน่จักหน่อย
โกนอยู่เมื่อกี้โกนไม่ทัน อันมีโกนมันเกามันไม่เข้า
แดนเซอร์
โกนได้แค่นั้นเอง
แดนเซอร์หญิงหนวดเขาจะเยอะนิดนึง
บ่ได้บอกสิออกส่งสิออกมาตัดผมใหม่เลย
โอ้ย น้องหนาวไหมหนาวก็เลย
แม่ง
ออกไม่ไหว
เออ
ทีนี้
เดินทางไกลไล่สดในเด้อนะพี่น้องว่า
อา
โอ้ครับ
นี่เอา
บน้ำ
นี่ผู้สิอัปเดตให้พี่น้องเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวว่ารู้จักทางดีโอ้
เสร็จแล้วว่าจะทาแป้งจะได้มีแต่แป้งเย็นมาที่
หูจักทางดีบ่ครับแม่นบ่
ทาไหนว่าได้
เคยไปบ่
โอ้
ถึง
เคยครับที่กี้เฮ็ดงานอยู่แถวชลบุรี
ประจำบ่ โอ
แถวปลวก้แดง
โอ้แสดงเขารู้
แถวบอนแถวที่อยากลุงบุยครับ
โอ้แสดงว่าเขารู้ นี่นะครับเขาหินซ้อนสนามชัยเขตบ่อวิน นะครับเส้น 331 มาปูเลี้ยวซ้ายนั่นดิบ้านค่ายเลย
เออเอานะ อมตะ มาปู
ครับ เอาไป อรชรปลอดภัยเด้อ
สู้
โบกมือ
ถึงบ้านปลอดภัย
โชว์ชูนิ้วชูนิ้ว
แฟนคลับหน่อยเออนั่น
มาเด้อคนเอ้ย ไปผู้ครับเดี๋ยวในทั่วหา เดี๋ยวของอรชรพ่อจะทักหาเองว่าของอรชรเท่าไหร่แล้วก็ เดี๋ยวค่าน้ำมันพ่อของ จัดการให้
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปเดินทางปลอดภัย
ดูแลด้วยนะฝากด้วยนะพี่อ้อ
เป็นขวัญคนนี้ไปขวัญอรชรขึ้นรถแล้ว เดินทางปลอดภัย
ก็เลยเมื่อวานนั่งทำไมกับลืมทีนี้พี่ก็เลย จัดการเดี๋ยวจะโอนเข้าไปให้พี่ออฟก็พี่ออฟ
ได้เดี๋ยวจะกดดัง
เป็นเงินสด โอเค
ไปครับ ไป ปลอดภัยไร้สาร กินเก้า เดี๋ยวออกคุ้มอยู่ตะกี้มัน <laughs> ออกไปเติมอยู่ปั๊มมัน ใหญ่อยู่ซ้ายมือถ้าพาก็ได้แต่พอดีผมลงไหลแล้วจะเติมเต็มถังรถ ไป ปลอดภัย มีไม่ได้ไปครับเพราะว่ามันก็ไม่เป็นไรก็จะ ให้จ่าออกครับ จ่าออกให้ดูแลน้องอยู่ครับ ไปปลอดภัยปลอดภัย อ้วนทัว น้องครับ เอา น้องไปแล้วมีอะไรก็คอยโทรประสานงานเด้อ
จ้าพ่อ
ประสานงานกันพี่น้องโทรทักถามก็จังบอกอันไหนเนี่ยรายละเอียดต่างๆนี่
อยากไปส่งน้องอยู่แต่อาการมันบ่ค่อยดี
มันก็หลายอย่างไม่เป็นไรหรอก พอ
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องอรชรก็ เป็นห่วงน้องนั่นแหละค่ะ
เอาดูแลกันไป
ขอบคุณ
เอาพี่มี่โอเคครับ ครับผม พี่น้องสู่ผู้สุคนครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เอาพี่น้องครับ ก็ถือว่ากำลังใจเด้อ ยามเฮายังมีลมหายใจอยู่ก็ดูแลกันไปตามบริบทตามหน้างาน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคน ขอบคุณที่พี่น้องที่ซอยเหลือนะครับ แม่แอนเมื่อวานก็ 2,000 ครับ แล้วก็ครูเทียนก็ 1,000 แล้วก็ทีมของแม่แดงคนละ 300 500 เดี๋ยวรวบรวมกันแล้วนะครับ ผมก็จะได้โอนให้น้องเลยนะครับ ในส่วนของพี่น้องดูแลมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณกำลังใจครับ ที่โอนเข้ามาทางบัญชีผู้ใหญ่บ้านซอยกันนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็สิมอบให้น้องนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ารถค่าลาค่าน้ำมันครับ เป็นของวงเองนะครับ ก็แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ